รักแท้พาให้คนได้พบกัน
ใช้คำว่าทำถึงมาก
มันจึ้งมาก
คือเลิศคือแบบตลกจังหวะเป๊ะ
มันไม่มีจุดให้เราแบบอยากหยุดดูเลยอะ
เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวน้ำตาซึมอย่างเงี้ยคือครบรสมากเลยค่ะ
งานมีวันพรางพราวดวงใจสุขสกาวดวงดาวเป็นพยาน
นักแสดงก็คือ Amazing มากทุกคนเล่นดีมากเข้าถึงบท
น้องๆเก่งกันมากเก่งกันมากทุกคนมีพลังงานแบบแผ่ออกมาแล้วเราก็สนุกมากค่ะ
แต่ละคน character ชัดมากผมชอบมาก
ไม่ผิดหวังแล้วก็ดีใจที่แบบได้เป็น cast นี้มา
บทสนุกมากมันมีทั้งดราม่ามีความเศร้าแล้วแต่ว่าความสนุกมันก็คือแบบ เอางี้ให้เต็มร้อยเลย
ป่าครับป่ายิ้มให้ผมหน่อยขอยิงฟันกว้างๆนะครับมา
ยิงฟันหรือยิงมึง
เนื้อหาก็คือแบบไม่มีตอนไหนแบบ drop เลยอะกราฟมันขึ้นขึ้นขึ้นตลอดเลยอะค่ะ
ทุกฉากมีความเซอร์ไพรส์ในแบบฉบับของพศนี้จริงๆ
เรารู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในงานแต่งงานกับเขาจริงๆแล้วเราเหมือนเป็นแขกในงานแต่งงานจริงๆอะค่ะ
ดีอะไรเครียดๆมาถ้ามาดูละครเวทีเรื่องนี้รับรองได้ว่าอารมณ์ดีแน่นอน
เป็นไปได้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 